อารียา เมตายา สู่การเป็นอารียา เมตายา ตอนที่ สิบเจ็ด การเกิดวัฏจักร ขอสรุปเรื่องเดิมนะก่อนนะครับ เนื่องจากโลกของเราหมุนด้วยแรงระเบิดที่อยู่ภายใน จึงทำให้เกิดแรงเหวี่ยงหมุน และก็ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ตามมา ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาต่อเนื่องกัน และเมื่อมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันจึงเกิดการเหวี่ยงรั้นแบบเดียวกันกับขบวนการของสสารเริ่มต้น คือมันจะเหวี่ยงรั้งเอาดาวอื่นๆ ให้เคลื่อนที่โคจรไปรอบดวงอาทิตย์ เกิดเป็นระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งระบบของเราทั้งสองนี้ตั้งอยู่ตรงขอบด้านใน ใกล้จุดศูนย์กลางของกาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งจุดศูนย์กลางที่ว่านี้มีลักษณะพิเศษว่ากาแล็กซีอื่นๆ คือมันมีช่องว่างที่เป็นรูอยู่ตรงกลาง ซึ่งตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนแกนกลางของกาแล็กซี และมันก็เป็นจุดกึ่งกลางของเอกภพด้วย บริเวณนี้ไม่มีการหมุนใดๆ ถ้าจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ให้เข้าใจง่ายๆคือ ให้คุณลองเอาน้ำใส่ลงในอ่าง แล้วก็คนน้ำนั้นให้หมุนวนๆ คุณจะพบว่าตรงกลางของน้ำในอ่างในใบนั้นจะเป็นช่องว่างที่ไม่มีการหมุนใดๆ ซึ่งเจ้าของ ซึ่งเจ้าช่องว่างนี้ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ได้ หากมีสิ่งใดเข้าไปใกล้มัน สิ่งนั้นจะเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไป และมันก็จะสลายกลายเป็นผงฝุ่นผงที่ไม่ประกอบด้วยพลังงานใดๆ กลายเป็นละอองที่ล่องลอยอยู่นอกเอกภพ หากเราดูด้วยตาเปล่า เราจะเห็นพื้นที่ที่ว่างนี้ใหญ่มาก ใหญ่เท่าๆกับระยะห่างของจักรวาลของเราทั้งสอง นั่นคือกว้างถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านกิโลเมตร แต่ตรงส่วนที่เป็นรูจริงๆ จะมีขนาดเล็กกว่า คือมีขนาดเพียงแค่หนึ่งในยี่สิบสี่ส่วนของพื้นที่ว่างนี้เท่านั้น สิ่งนี้เราเรียกว่าหลุมดำหรือเปล่าครับ ผมถามมีนขึ้นมากลางคันระหว่างที่เขากำลังอธิบาย ถ้าเรียกว่าหลุมก็น่าจะได้ครับ แต่ถ้าคำว่าดำนั้นหมายถึงความมืดก็น่าจะใกล้เคียง เพราะที่นี่ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ในแม้กระทั่งแสง มันมีสภาพเหมือนกับภายนอกของเอกภพเลย คือไม่อยู่ภายใต้กฎของพื้นที่และเวลาใดๆ มีนอธิบาย ผมจะขออธิบายต่อเกี่ยวกับขบวนการหมุนของจักรวาลนะครับ เขาแน่วแน่กับภารกิจของเขามาก อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ ผมคิดว่าผมรู้ อ่า รู้สิ่งที่คุณกำลังจะบอกผมแล้วครับ ผมพูดแทรกขึ้นเพราะกำลังรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ผมจะลองอธิบายให้คุณฟังแทนนะครับ แล้วคุณลองดูซิว่าถูกต้องตามที่คุณต้องการจะบอกผมหรือเปล่า ผมเสริม คุณกำลังจะบอกผมว่าด้วยปฏิกิริยาลูกโซ่ที่มีอย่างต่อเนื่องจากคลื่นความถี่ด้านบวกที่พวกเราปลดปล่อยออกมานั้น มันได้ มันได้ไปทำปฏิกิริยากับก้อนธาตุออกซิเจนเหลวใต้พื้นผิวโลก ให้เกิดการระเบิด เมื่อมันระเบิดจึงทำให้โลกเกิดการเหวี่ยงหมุน เมื่อโลกเกิดการเหวี่ยงหมุนจึงทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปรอบระบบสุริยะจักรวาล เมื่อระบบสุริยะจักรวาลของเราเหวี่ยงหมุน ระบบสุริยะจักรวาลของเราก็จะเกิดการเคลื่อนที่ และเมื่อมันเคลื่อนที่ก็พาให้กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราหมุนเคลื่อนที่ และเมื่อกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลางของเอกภพเกิดการเหวี่ยงหมุน จึงพาให้กาแล็กซี่บริเวณทั้งหมดที่อยู่ในเอกภพหมุนตามกันไปด้วยใช่ไหมครับ ผมอธิบายด้วยความเข้าใจ โอเค ใช่เลยครับ และสิ่งนี้คือขบวนการการก่อกำเนิดพื้นที่และเวลาของเอกภพ ขอบคุณมากมากครับ ในที่สุดผมก็ได้ทำภารกิจของผมสำเร็จ โดยทำให้คุณเข้าใจตรงกันกับความเป็นจริงได้ ที่จริงผมก็ยังรู้สึกว่าต้องใช้เวลาอธิบายให้คุณฟังอีกมากพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าคุณเข้าใจขบวนการทั้งหมดของจักรวาลแล้ว จากการที่สรุปเพียงสั้นๆของคุณ สีหน้าของเขาดูโล่งอก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สิ่งที่ผมพูดออกมานั้น ผมคิดว่ามันน่าจะมาจากการพยายามสื่อสารความรู้ที่คุณส่งมาทางจิตมากกว่า ซึ่งไม่ได้หมายความว่าผมจะเข้าใจตามคุณ คุณลองคิดดูสิครับ สิ่งมีชีวิตและมนุษย์ตัวเล็กๆ อย่างพวกเราเนี้ยน่ะ จะเป็นผู้ขับเคลื่อนเอกพจน์ทั้งเอกพจน์ให้เหวี่ยงหมุนจนเกิด เป็นวัฏจักรของเวลาได้ ผมแย้ง ถึงอย่างไรผมก็คิดว่าผมได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว เพราะ เพราะผมสามารถอธิบายให้คุณเข้าใจตรงกับความเป็นจริง ที่เหลือคุณจะเชื่อหรือไม่นั้นมันเป็นเรื่องของคุณ มีนพูด คุณรู้ไหม ถ้าความคิดนี้เป็นความจริง คุณกำลังเปลี่ยนทฤษฎีที่ชาวโลกของผมเชื่อกันมาทั้งหมดเลยรู้ไหม ผมพูด ผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนครับ ทุกอย่างเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว ผมก็แค่มาบอกตามความเป็นจริง เขาตอบ ความรู้ที่นักวิทยาศาสตร์บนโลกของคุณรู้นั้น ที่จริงเขายังรู้ไม่ถึงหนึ่งในพันล้านส่วนของความรู้ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณจะมาบอกว่าผมเป็นคนเปลี่ยนความรู้ของคนบนโลกคุณนั้นไม่ได้ ที่จริงคนบนโลกของคุณต่างหากที่จะพยายามทำความเข้าใจกับความรู้ที่ผมบอกมานี้ ถึงอย่างไรผมก็ขอขอบคุณในความพยายามสื่อสาร เอ่อ ความรู้ใหม่ๆนี้ให้กับผมนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่เชื่อสิ่งที่คุณพูดทั้งหมด แต่ทำ แต่ก็ทำให้ผมได้เห็นถึงวิธีคิดที่มีต่อขบวนการความเป็นไปของโลกและจักรวาล ผมพูด โอ้ ไม่นะ ไม่นะ ครับ สิ่งที่พูด สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่แค่วิธีคิดครับ มันคือข้อเท็จจริง และข้อเท็จจริงก็ไม่ประนีประนอมด้วย ไม่มีการใช้แค่วิธีคิด คุณจะต้องเลือกที่จะเชื่อหรือเท่า หรือไม่เท่านั้น เพราะสิ่งที่คุณจะได้เจอบนโลกของผมต่อไปนี้ล้วนเป็น เอ่อ พวงจากการเข้าใจขบวนการของจักรวาลแบบนี้ทั้งสิ้น เขาย้ำ เอาละ เอาละ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะได้เวลาพักผ่อนแล้ว เขาพูด เราทั้งสองนั่งคุยกันจนดึก ผมประเมินว่าตอนนี้ถ้าเป็นเวลาที่โลกก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มแล้ว ก่อนที่ผมจะลุกขึ้นจากโต๊ะมามองออกไปที่นอกหน้าต่าง ผมรู้สึกแปลกใจกับบรรยากาศข้างนอก เวลากลางคืนที่นี่ดูไม่มืดสักเท่าไหร่ ผมมองไปที่เนินเขาใกล้ๆ และยังสามารถเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน คล้ายกับคืนเดือนหงาย แต่สว่างกว่ามาก ทั้งๆที่ไม่เห็นมีพระจันทร์เลยสักดวง ใช่ครับ ตอนกลางคืนที่นี่เมื่อเทียบกับโลกของคุณจะสว่างกว่า เพราะว่าที่นี่เรามีดวงจันทร์ที่ใหญ่กว่าโลกของคุณถึงเกือบหนึ่งเท่าตัว แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นครับ ถ้ามันขึ้นตอนดึกๆจะสว่างกว่านี้อีก เชิญที่ห้องนอนนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไป มินอธิบายพร้อมกับเชิญผมไปนอนไปที่ห้องนอน ลักษณะของห้องนอนที่มีการกั้นเป็นสัดส่วนด้วยไม้แบบไม่มีประตู มีแต่ผ้าหนาๆยืดยาวถักทอด้วยลวดลายสวยงามแปลกตา ขนาดเท่ากับประตูห้อยลงมาจากแก่นไม้ที่ขึงอยู่ด้านบน ลักษณะคล้ายผ้าม่าน แต่มีความหนากว่ามากๆ เมื่อเดินเข้าไปด้านในก็มีเตียงเตี้ยๆ เหมือนที่โลกของพวกเราใช้ มีที่นอนที่ปูด้วยผ้าอย่างเรียบร้อย มีหมอน มีผ้าห่ม มีผ้านวมที่ดูน่าจะให้ความอบอุ่นได้ดี ผ้าทุกชิ้นปักด้วยลวดลายดอกไม้สวยงาม สดใสสวยงามเช่นกัน เมื่อผมเดินเข้าไปในห้องก็พบกับนาภา ซึ่งเธอเหมือนกำลังตรวจความเรียบร้อยครั้งสุดท้ายก่อนที่จะให้แขกพัก ที่นอนแบบชาวป่าอาจจะดูไม่หรูหรา คงพอนอนได้นะคะ นาภาพูดออกตัว พวกเรารู้สึกยินดีที่มีโอกาสได้ต้อนรับคุณนะคะ ขอเชิญพักผ่อนให้สบาย เธอพูดตอบ ผมรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นปนความเอ่อประหม่าของทั้งสอง ซึ่งดูเหมือนไม่ค่อยต้อนรับแขกมาก่อน น่านอนมาก ขอบคุณนะครับ ผมพูดกับเธอ ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองที่ได้รับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับแขก เธอพูดกับผมต่อ เพราะคงได้ยินสิ่งที่ผมคิด ตั้งแต่เราอาสามาอยู่ที่นี่ราว สองหมื่นสองพัน ปี คุณคือคนแรกที่มานอนห้องนี้ เธอเสริม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ผมตอบ ราตรีสวัสดิ์นะครับ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วพรุ่งนี้เจอกัน มีนพูด ก่อนจะชวนนาภาออกจากห้องไป เมื่อเธอรูดผ้าม่านที่ประตูปิด แสงสว่างที่แต่เดิมสลัวสลัวดูแล้วก็ดับพึบลง เหมือนเพียงความมืด ห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง จึงไม่สามารถมองเห็นอะไรข้างนอกได้เลย ผมล้มตัวลงนอน พร้อมกับคิดในใจว่านี่เรามาทำอะไรที่นี่ สรุปแล้วเรากำลังฝันอยู่หรือเปล่า ผมเอามือจับที่หน้าของตัวเอง แล้วก็คิดทบทวนอะไรต่อมิอะไรที่เกิดขึ้นมามากมายในวันนี้นะผมกำลังสนุกเลย ผมเดี๋ยวเราจะต่อบทต่อไปกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ